สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของพนันออนไลน์นำมาซึ่งความสูญเสียต่อผู้เล่นและคนใกล้ชิดทำให้ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน จัดเสวนาในหัวข้อ พิษบาคาร่าคร่าชีวิตครอบครัว นายธนากรคมกฤษเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันได้กล่าวว่า บาคาร่าเป็นเกมพนันออนไลน์ที่มีผู้เล่นมากที่สุดทุกกลุ่มอายุ ตั้งแต่เด็กเยาวชนไปจนถึงผู้สูงอายุ ซึ่งบาคาร่าออนไลน์จัดเป็นเกมพนันที่มีคุณสมบัติของความอันตรายครบ 4 ประการได้แก่ 1. รู้ผลเร็ว เพราะใช้เวลาการเล่นแต่ละครั้งไม่นาน 2. สามารถแก้มือได้ทันที 3. สร้างความรู้สึกเกือบชนะแก่ผู้เล่น ทำให้รู้สึกเสียดายต้องเล่นต่อ และ 4. มีเดิมพันสูง เพราะเมื่อเสียเร็ว คนเล่นพนันย่อมต้องการทวงเงินที่เสียไปคืน จึงเพิ่มเงินเดิมพันเป็นทวีคูณ บาคาร่าจึงมักจะนำพาผู้เล่นเข้าสู่วงจรของการเล่นพนันที่เป็นปัญหา 5 ประการได้แก่ 1. เล่นไม่อั้น สามารถวางเงินเดิมพันได้ไม่จำกัด 2. เมื่อเล่นแล้วเสียเงิน มักเกิดความวู่วาม ซึมเศร้า ฟุ้งซ่าน 3. พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะหมกมุ่นคิดแต่จะเอาเงินที่เสียไปคืน 4. เมื่อเล่นพนันแล้วทำให้ไม่มีสติ ไม่นึกถึงความเป็นจริงว่าเจ้ามือเป็นฝ่ายได้เปรียบ และ 5. ไม่ใส่ใจความห่วงใย ปิดกั้นการรับรู้คำเตือนสติและคำห่วงใยของคนรอบข้าง ทางสสส.และมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน จึงได้จัดเวทีเสวนานี้ขึ้น เพื่อเตือนสติแก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อบาคาร่าและการพนันทุกชนิด รวมถึงผู้ที่คิดจะก้าวเข้าสู่วงจรนี้
ความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นต่อเรื่องของการพนันที่คนเราควรจะมีเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีสัก 2-3 เรื่องใช่ไหม หนึ่งคือ เราต้องรู้ว่าพนันเนี่ย เราวางมันได้อยู่ในตำแหน่งของการเป็นสันทนาการเท่านั้นนะครับอย่าไปวางพนันว่ามันเป็นช่องทางของการทำเงินนะครับเพราะนี่จะเป็นความเข้าใจที่ผิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือ สิ่งแรกนะครับว่าถ้าจะเข้าสู่การเล่นพนันต้องวางการพนันไว้เป็นเพียงแค่การบันเทิงเท่านั้นเองนะครับประการที่2เนี่ยต้องเข้าใจว่า เรากำลังเข้าไปเล่นพนันเนี่ยเราเข้าไปเล่นกับธุรกิจ นะครับมันธุรกิจเนี่ยเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้กำไรให้ได้เงินนะครับ ในธุรกิจการพนันเนี่ยเจ้ามือจะกุมความได้เปรียบอยู่อย่างน้อย2ประตูนะครับหนึ่งคือเขาจะ เก็บค่าบริหารจัดการที่เรียกว่าค่าตงเนี่ยจากทุกคนที่เข้ามาเล่นนะครับทุกครั้งที่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะเก็บไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็แล้วแต่เกมพนันแต่ละตัวใช่ไหมครับบาคาร่าเนี่ยรู้สึกประมาณ 3% นะเก็บค่าจัดการหรือที่เรียกว่าค่าตง2เนี่ยเจ้ามือเป็นผู้ออกแบบเกมพนันนะครับเกมพนันแต่ละตัวเนี่ยมันถูกออกแบบโดยนักออกแบบเกมนะครับซึ่งออกแบบให้ผู้เล่นมีความรู้สึกว่าตัวเองน่าจะชนะไม่ยากใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงคือเป็นเกมที่จะทำให้เจ้ามือเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำกำไรได้มหาศาลนะครับเพราะนั้นเนี่ย การออกแบบเกมนี้มันทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่ในฐานะที่ยากจะชนะเขาผู้เล่นจะอยู่ในฐานะของความเป็นผู้เสียเปรียบนะครับอันนี้คือเป็นอย่างน้อย2ประตูที่เจ้ามือกลุ่มความได้เปรียบผู้เล่นนะครับไม่ต้องนับประตูที่3คือเจ้ามืออาจจะโกงได้แต่มาเพราะในโลกพนันออนไลน์เราไม่รู้แล้วเจ้ามือเป็นใครนะครับเพราะอาจจะโกงเราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เล่นควรต้องรู้นะครับนะว่าพนันเนี่ยเราเสียเปรียบเจ้ามือทุกประตูนะครับ
ด้านดร.ทรวงมนต์ สิทธิสมาน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้านการศึกษาได้กล่าวว่า ผู้เล่นหลายคนไม่สามารถเลิกเล่นการพนันได้ สิ่งที่ตามมาคือหนี้สิน การโกหก ลักขโมย มีพฤติกรรมก้าวร้าว ทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวแย่ลง ยิ่งครอบครัวใดที่มีลูก เมื่อพ่อแม่หมกมุ่นอยู่กับการพนัน คุณภาพในการดูแลลูกย่อมต่ำลง จึงได้เสนอให้ทุกภาคส่วน สร้างภูมิคุ้มกันความรู้แก่เด็ก เยาวชนและครอบครัว ทั้งความรู้ด้านการจัดการเงิน รู้เท่าทันพนัน และรู้เท่าทันสื่อ ส่วนสถาบันการศึกษาควรหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นบทเรียน และควรเข้มงวดกับการบังคับใช้กฎหมาย
แบบไม่เท่าทันอารมณ์นะครับมันจะยิ่งหัวร้อนมากขึ้นมากขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆคนจะพลาดท่ากับการพนันทันทีใช่ไหม ใช่ไหมคือถ้าคนที่ระดับที่เป็น
เรื่องการพนันออนไลน์นะตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมาเป็นปัญหาหนักหนาอยู่ในสังคมนะคะเพราะว่ามันมาเร็วแล้วก็มันมาแรงแล้วก็ผลกระทบมันรุนแรงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่ทางสถาบันครอบครัวเองเนี่ยเราต้องกลับมานะคะดูแลพยายามจะสร้างภูมิต้านทานให้กับ ภายในครอบครัวนะคะนอกจากเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวแล้วเนี่ย พี่ว่าความรู้มีความสำคัญมาก นะคะเราจำเป็นที่จะต้องสร้างภูมิต้านทานในชีวิต ในสถาบันครอบครัวด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องของ Digital Literacy นะคะความรู้เท่าทันสื่อ เพราะว่าไอ้พนันออนไลน์นี่แหละที่มันมาแบบนี้แล้วมันเป็นปัญหาในทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะเรารู้ไม่เท่าทันสื่อนะคะรู้ไหมว่า สื่อที่มันไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์มันเป็นยังไงนะบางทีลูกหลานของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโซเชียลมีเดียแต่ว่าถ้ามันมีข้อความอะไรเด้งขึ้นมานะคะเป็น pop-up ขึ้นมาเรารู้ไหมว่ามันคืออะไรนะคะถ้าในครอบครัวเนี่ยไม่มี ความรู้เท่าทันสื่อแล้วเราจะไปสอนลูกหลานเราได้ยังไงเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆนะคะที่สถาบันครอบครัวต้องไม่ทอดทิ้งลูกหลานของเราในขณะเดียวกันเองคนเป็นพ่อแม่ก็ต้อง รู้ให้เท่าทันสื่อด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่อยากจะบอกว่าจะปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวอย่างเดียว คงเป็นไปไม่ได้เป็นเรื่องที่ภาครัฐเองเนี่ยต้องลงมาช่วยด้วยช่วยครอบครัวด้วยนะคะที่จะ คอยสอดส่องดูแลตอนนี้เนี่ยมันมีเพจที่เกี่ยวกับเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนเท่าตัวนะคะล่าสุดเนี่ยตัวเลขที่ทางกลุ่ม พนันรณรงค์เรื่องของการพนันเนี่ยพบว่ามันขึ้นมาถึง500กว่าเพจนั่นหมายความว่า มันมีทุกคนทุกแห่งที่เวลาเราคลิกเข้าไปนะคะมันก็ต้องฝากประเด็นเหล่านี้ด้วยนะคะที่จะต้องสร้างภูมิต้านทานส่วนประเด็นเรื่องของการ แก้ไขปัญหาเมื่อเด็กที่เสพติดแล้วเนี่ยจะทำยังไงตรงนี้เป็นโจทย์ใหญ่ค่ะเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่สำหรับกลุ่มคนที่เขาต้องการจะเลิก นะคะหลังจากที่เขาติดแล้วเนี่ย เขาอยากจะเลิกอยากจะถอยออกมาแต่ว่า ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันไม่มีการเอื้อให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาได้จัดการกับตัวเขาเอง นะคะก็ทำให้เขาเองตกไปอยู่ในกับดักของการพนันนะคะแล้วก็วนลูปกับสภาพปัญหาเป็นหนี้ นะคะเป็นหนี้เสร็จ ก็ต้องมาโกหกลักเล็กขโมยน้อย ตามมาด้วยปัญหาความก้าวร้าวความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ หย่าร้างนะคะอย่างกรณีที่เป็นข่าวคราวนะคะว่าหย่าร้างแล้วผลกระทบก็ตกไปที่ลูกเพราะฉะนั้นปัญหาหนึ่งที่เริ่มจากคนคนหนึ่งที่ติดพนันออนไลน์มันไม่ได้เริ่มแค่คนคนเดียวมันเป็นหนี้ เริ่มจากคนคนเดียวแต่จริงๆแล้วมันเป็น แรงกระเพื่อมที่ส่งไปมันเป็นปัญหาของสังคมค่ะ